ปิดอยู่
ปิดเลย
บ่ปิดเอ้ยบ่ปิดหรอก
กระดักวงเวิ
บ่ดัง สบายดีเด้อพี่น้อง FC สุขุมสุขนเด้อ
แต่บ่
ทักทายสบายดีเนาะ
อยากหนอกคม
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยง
สบายดี
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง
มันก็เบิดอะไรมา
เออสาวบัน
อยู่เที่ยงบอก
นั่งกันอยู่คน
เห็น
เออมือนี้ยังพันเห็น
สอนเห็นอยู่ในเห็น
ตำกุ้ง
ตำกุ้งอันเจอำลาซื้อมึงไปตลาดเนาะไปเห็นไอ้สุกจมอยากกินเลย ตำกุ้งสด
จำมาอยากจำกุ้งทอดทำไมเสือมาก
ดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาได้พี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
หากินข้าวเช้าบางอย่างอันนี้ก็มากินข้าวเที่ยงอีกแหละ ถึงไหม
ปีมือบาซุก
จะสิมาเลยเนาะ
กินเถอะกินอีก
ทำลาไปทางไหนบ้าง
ห่อนพี่น้องเลย
จากคนไป
เติมไปแล้วตามหนักขึ้นเลยบอกเราไปเรียนเนาะ
ดีบ่เก็บ
อยู่
มา
มาแม่ทักมากินข้าวแม่น้อยไหม
มาไหม
นะ
แกงมาใหม่อีก ได้ไปหา
เอานะ
แม่
ทำไมต้องเข้าไปอนุมัติเลย เราซื้อแค่น่ะ
อ๋อ
เสียง
เอาครับ แล้วก็ไม่
เข้าไปทางบ้านหน่อยนึง ติดเขา
ป้าถือกันเลย
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ไปทางข้างมันจะมองบางเออ
เห็นอยู่ มามา
ข้างล่างกะกองเข่ากะเนี้ยกะบ่ยอมออกไป เดี๋ยวฉันจะเอารถลงสีมาหลับจ้ะ เจ้ามีบอกขึ้นนะคะ
โลกอะไรอยู่
หนูน่ะมันลากขึ้นสายไฟไปโลละ10
10 ปลายบาท
10 ปลายบาท11 บาท10 ปลายบาทจ้ะ
มาชิม
เฮ้ยนั่งใช่
แล้วคอยเป็นประธานแล้วคอยก็นั่งหัวโต๊ะ
ทางบริษัท
กราบสบายดีจ้า
มันชื่อน้องซื้อมือครับ
เอาจานเขาจะที่ไหน
เยอะมากเห็นรถใหญ่เนาะ
ตักมาแน่อันจังบ่ถึง
เดี๋ยวถ้าตำมาหุงจาน2,000นะครับ ภาษาจานนี้นะ
เนาะ สมัยตั้งแต่เขาเกิดมา
ตักมาหลายๆที่กินหลายคนนั่งอันนี้
อยากเบิร์ดเนาะ
เพิ่นสิห่อมาบ้าน
เบิร์ดเชียว
นี่ เอาหน้าไปตำแซ่บ
เจ้าว่าตำ เดี๋ยว
แม่นบ่ ต้องลองชิมเลย
แกงซอยแกงจานมา
เสียงมันเสียงยังบ่
ตั้งไม่นอกคือป่าสุกมา
อืม ครับ ก็ลองหมักเป็น
เขาเว้าใส่ร้ายข่อย
แม่นบ่
มันเป็นสไตล์ของข่อยก็ว่าเค็มมากเค็มจริงๆแล้วไม่ได้เค็มนะคะ
แม่นบ่
หลายคนก็ เออพี่นายยังว่า จะชิมสีมือหล่อนจริงนะว่าเค็มของหล่อนมันจะเค็มแค่ไหน
กินข้าวก็ได้หรอก
แซ่บ
แซ่บเนาะ
นี่มันคือ โอ้ยน้ำสิกิน
เฮ้ยลายเนาะรู้สึกว่า
ลองกิน
เห็ดเฟืองคือจังซื้อมาหลายไปแล้วคือจังหลายแบบแต่ประจำ
ครึ่งโล
ครึ่งโลโลละแสนอะไรก็
กัน30
แซ่บ
ใช้สวรรค์เลยค่ะ
เนาะ
เออวันเด็ก ไปใส่
เปิดแล้ว
พออยู่ บุญเอาดิวันมากินข้าวนะบุญ ออกมาบริมวน
ท่านเห็นเป็นนั่งหมดเลย
หลับช่วยป่า จะกินเยอะเลย
อืมเราจะกินเยอะ
ทำไม มันจะบิด
บ่เคยกินเลย
คอยเขาเตือน
หนัก
เขายังบอกน้ำมัน
เนี่ยนะ
กินข้าวบ่แซ่บเนาะ
มือโหดบ่
เปื่อยไปแล้วก่อน
อันนี้คือเกิดบ่ จ้ะ
แจ่วมันเบาชุดเลย
ไม่ไปหาก็ได้เยอะเอา เป็นครับ จามปลาปลา แบบเสียบเอ็นนะทางนี้เอ็นจ้ามบ่จามเอ็นบ่
จำเองเปลี่ยน
อยู่ทางบ้านเอ็นเสียบเอ็น
เขาจะเอินถือกันแล้ว เสียบเอ็นเลย
เออ
ถือแล้ว
จามเอ็น
จามกับ
จำเอ็นปิ้งเอ็นเนาะ
มันเป็นเนื้อจาม
อืม
แต่ก็มาปิ้ง
เออจาม
เออเออกินปิ้งเอ็น
กินอะไรของมันเนาะ
กินไม่อิ่มเขาไง สิได้ใหญ่ไว้บ้าง
กินหลายอยู่แล้วอ่ะ
เนี่ยที่ของเต็มอยู่
เดี๋ยวเมื่อปะเดี๋ยวพี่น้องเลย
หลายคนก็นำทำเหมือนน้องพี่หน่อย
แม่นบอก
หาขายนะ
พี่พ่อมึง
ต้องทำถึงลูกคืออะไร
ลูกทอนเลยกระเบาซีตัว
น้องอีเมย
น้องโมโหว่าพาเป็นใครทำนะ หลายคนนะ
หลายคน
หลายคนหลาย
แต่ไปเป็นลูกไปเนาะ
น้องใช่ ติดนี่ พ่อคน
ที่แน่ก็ฮู้แต่เอี่ยมมาลากบักหมีแม่นบอก
แม่น
มันนี่นะฮู้อยู่แล้วเนาะบ่บอกกัน
กับลุงเด้อ
อันนั้นพระเอกในเรื่องในช่องต่อเลย
อารมณ์ดีเลย
อืมอารมณ์ดีแล้วก็
อารมณ์ดี
เบิดเบิดเลยสามล้านครับ
อืม กุ้งประมาณเป็น2-3 โลถูกซื้อมา
โลหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
โตมันใหญ่
มันขึ้นนี่ก็อันนั้น
ญี่ปุ่นกุ้งโลเลยเขาขาย
ถือกว่าจากเนาะ
อันเดียวกัน
เท่าไหร่ 120,000ประมาณ120,000 130,000นี่แหละ
มันให้บอก
อยู่นี่เขาขายเป็นเงินบาทบ่
แกงซ่าไม่กี่กัน
ซ้ำกันนั่นแหละ
สำคัญเนาะ
มันแล้วแต่ไซส์มันนะตัวนี้บ่ได้ซื้อโดนนะ
แม่นใช่หน่อยใช่ไง
เวลามีแต่มันเขามานำกันมันแพงคือกันเบิด
แม่น
จะมาขอกินดิบ
กินสดนะครับอยู่
ป้าเขาเห็นมากินกับยัง
มักกุ้งแช่น้ำปลา
เขาชอบกินเลยแหละ
ให้กับผักกุ้ง
อืม
นี่
เอา
กินดิบป่ะ
บอกเขากินกับยัง
กะห่อนี่ดิห่อแต่ผัก
หอพัก
อ๋อ เคยกิน
แบบพันปลาแหละ
เมี่ยงปลาห่อปลา
อืม
จำปลาอีกเลยจำปลา
เอาปลามาจำเจียว มันก็กระโดดงาม
ยังทำไอ้เมื่อปลาเลย
ไปวะไม่ไปฝาก
ไปบ่ไปลง
ไปเรียนถ่ายอยู่วันที่19วันที่19มันขึ้นมาคือ
ไปหาไม้ผู้สาวอยู่ไปบ่ ไปเป็นเคยบันต่างหลัก
ผู้สาวบ่มีบ่มีพามาอยู่
เพื่อนบอกได้นะ ลงทับ
ปอหา
ลูกไอดอนน่ะเด้
ขอหา
นี่
สี่
เนาะโอเค
ถูกไอ้ดอนจะปีบอกพี่น้อง มาแต่น้อยๆอะ
หาบ่หรือหก
มันก็ปีเลย
คนงามได้ดูไอ้ดอน ติดต่อให้น้องทับ
ว่ามันจะเหนือเลย
เอาบ่ผู้สาวสาวปักเจบ่
ลืม
ให้นายติดต่อ
ไปวะอยู่ปากเซ่
อย่าอม
ปลาร้ายแถวนั้น
อืม
นี่ว่าอัน เจียวบองตำมาฝาก
จ้าอันนี้เจียวเฮ็ดจ้า
เจอเฮ็ด
ยังบ่ได้เฮ็ด
เจียวเห็ดบ่เอ้าบ่แม่นบ่
ยังบ่แล้วอยู่ในเจียวบอกก็ได้
อันนี้เจียวเห็ดเนาะ
ยังสิตามยังสิตาม
สิพากินแล้วจะไปตำก่อน
เฮ็ดต้นสาลอยเฮ็ดแจ่วบองเมื่อฝากพี่น้อง เฮ็ดตั้งแต่6 โมง
มันนึกว่าเจียวบองเนี่ย
จนฮอดบ่าย 1บ่าย 2ยังอยู่ครัวอยู่ยังขัวบักพริกยังอันนั้นยังหอนยังหอน
มีใส่สมุนไพรมันหลายเลย
ลืม เมื่อคืนนี่ลืมเอามาแก้ไว้ยังมาอยู่หลายคน
อืม
แล้วเท่ากันเนาะ
อืม
มา บอกว่ามากินช็อตตอนเด็กนะ
มามา
มา
มา
เดี๋ยวเนี่ยไอ้ยำได้กระเบิด
น่าจะเห็นจะใช้มาก
เอาบุญนางเค็มค่ะ
จ้ามาอย่างบริสุทธิ์กันละ มาทั้งง่ายทั้งน้อง
จะยัง
เอาก็เข้าอยู่ร่วมกันเนาะสบายดีเด้อ
พากันมา
ใส่ไปถั่วมา
พากันเห็น
เมื่อกี้ห้ามไปเปิดแม่เปิดขาใกล้แล้วนะใกล้แล้วแล้ว เหลือแต่เอาเครื่องมาลง
กินข้าว
เอามากินก่อนมากินก่อน
กินเลยขาตั้งเลย
กินแล้วกินแล้วแล้ว
อ่ะพวง
เดี๋ยวกินเลยเคยกินแล้ว
ไปโม
กินมือก่อนนะ
มันบอก
อันได้คอยต่
เอาจะคือแต่งตัวเห็นหอยแท้
ำแกเจ้าเป็นเจ้าเจียงใหม่ มันบอเท่าได้กับเท่าแล้ว
มันสิกินบ่แซ่บบ่ได้มาถ่ายคลิปเขาเลยเนาะเป็นกินเก่งบ่จ๊ะ
แซ่บที่สุด
แล้วไปแล้วสิบสอง
กินหมดก่อนเนาะ
กินเบิดกินเบิด ให้กินเบิดหามยานะ ให้เฮ็ดอันนั้นกินอันนั้นให้เบิด
จะให้อันนี้กินให้หมดแล้ว
บ่คอยจะว่าไอ้แม่คอยบ่แพ้แม่ คอยเฮ็ดจงว่าอีแม่กินยำแรง
แล้วมาของ
ก็ว่าไประยะมันบ่เบิด
รถตากแดดสร้างออกมาจากหม
อีโตะมัน ติดมันเนาะ
เดี๋ยว
เป็นห้อง
หน้าตอนนี้ขดแดดเลย
แดดอันนี้ แดดแบบ
ก่อนมันไปอาบน้ำ
ทดสอบ
ค่ะ
แค่องศาประมาณ
ตอนที่กลัวนะคะ
ของบอก
ถ้าสิพาไปตักมันสิ
นี่นะ
ชุเจ้าสิได้เมื่อข้ามยันมันแล้วซ่า
ที่แล้วแล้วจะมองมัน
น้ำมันนะครับ
กลับไป
บ่เป็นโตของตัวเองได้
ถ้ามันก็กินเลยไปดีได้ทั้งลุมน่ะ
หยอดเลย
คือเราไทยก็กิน
อ้วนนอนลงลูก
วัฒนะอะไรคือว่าวัฒนะตัวนี้บ่เอาไหม กินให้เบิ่งดู
กินดี เอามาซิมให้เพื่อเจ้าเจ๊ให้เบิ่งนะคะ บ่กินดิบก็สิกินมีแหละ
เห็นหน้าเราสุดเลย
ก็ยังบอกกันคอยยังล่ะ
บอลสุดเจอ
ลวกร้อน
เจอผู้สาวสวรรค์เขตเห็นว่าเห็นหน่อย
โอ้
ສາເດັກນ້ອຍ.
ຢາກຄົວເອົາເລີຍ ເອົ້າ ກໍວ່າ
ເນາະ ໂຕຕຶງ.
ຕຶງໄດ້
ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
ເຂົາບໍ່ເຄີຍເຫັນ ເດັກນ້ອຍເຂົາບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອນະ ມານີ້ ເອົ້າ ເຂົາວ່າ ອີນີ້ມັນຄືເປັນແນວນີ້ ເອົາເດັກນ້ອຍສອງຄົນ.
ເຈົ້າເບິ່ງຄລິບ ເຈົ້າວ່າຢາກຫົວລະໄດ໋.
ເອີ
ໄປເຫັນຄລິບແລ້ວ
ຕັ້ງແຕ່ຫົວດີແລ້ວ ມັນແບບບໍ່ຄາດຄິດນະວ່າເຂົາ
ແຕ່ກະລຸນເທິງບໍ່
ເກີນໄປແລ້ວ.
ຈະຈັບມາຫຼີດຫົວ.
ເອົາບໍ່?
ເກີນເດ້.
ຜົມສັ່ງປິດແທ້ນີ້ ປິດເປັນບໍ່?
ເປັນແລ້ວເນາະ ມັນຄືເບິດຂະໜາດນີ້.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກະກິນເຂົ້າເພນແລ້ວ ແລ້ວກໍມານັ່ງຊຸມແຊວແມວໂພງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແມວເປົ້າ.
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 ກະຊິໄດ້ເວລາແລ້ວທີ່
ຢ່າເພີ່ມເມືອ ຢູ່ອີກແນ່.
ກອດຂາໄວ້
ສະລິບເນົ່າແລ້ວ ກໍເລີຍຢາກເມືອ.
ຊິຊັກໃຫ້ບໍ່ໃຫ້ຊັກ.
ເຂົາຢ້ານເຈົ້າໄປເຮັດແນວອື່ນ.
ເອົາ ມື້ເຊົ້າຕື່ນມາ ฉัນຍັງດົມເສື້ອບໍ່ສຸກຢູ່ນີ້ ອູ້ ຄືຍັງຫອມຢູ່.
ແມ່ນຫວາ?
ໃສ່ອີຫຍັງ ຂອງອີຫຍັງ ຂ້ອຍວ່າ.
ເອີ
ໄປຕວດສອບນ້ຳຫອມມາກິນ.
ເສື້ອສົ່ງກໍເອົາໃຫ້ຊັກໃຫ້ລະ ກໍເລີຍວ່າເມືອຊະ ພໍ້ກັນ.
ຫົວໃຈອາໄລຫາ ຈຳຈາກລາແກ້ວຕາຂໍລາກ່ອນ.
ໂອ້ ເປັນກອນເປັນເພງເລີຍ.
ຢ່າອາໄລຢ່າອາວອນ ຈົ່ງຫວນຍ້ອນກັບມາອີກເດີ.
ໂອ້ຍ
ໄດ້ຂອງຝາກ
ໄດ້ຂອງຝາກອັນສາວລອຍ.
ຈິງໆກໍວ່າຊິໄປເອົາ ວ່າຕື່ນມາມື້ເຊົ້າວ່າຊິເອົາໄປເກັບໝາກຖົ່ວປີຢູ່ ເພິ່ນວ່າຢ່າມັນຫ່ຽວເພື່ອຮອດເນາະ. ມັນໃສ່ບໍ່ ໃສ່ມັນອົບມັນເນົ່າ. ໂອເຄຈ້ະ ດຽວກັນນາງຊິໄດ້ລົງ ດຽວຊິຫາຂອງຝາກໄປເລີຍ.
ເອີ ປານນັ້ນຈັ່ງເກັບເມືອກໍໄດ້ ຄັນມັນມີ ຄັນບໍ່ມີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ. <laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ສຳລັບອັນທີ່ຕ້ອນຮັບເປັນຢ່າງດີເນາະ ອົບອຸ່ນແຮງເນາະ ມາສ່ຳຄອບຄົວດຽວກັນ ເປັນກັນເອງແຮງເນາະ. ໄວ້ເຈີກັນພຸ້ນແຫຼະຢູ່ບ້ານເນາະ. ແມ່ນ ເພິ່ນຍັງຊິກັບໄປຢູ່
ໂອກາດໜ້າ
ໂອກາດໜ້າ
ໂອກາດໜ້າ ຫຼືວ່າມື້ອື່ນມື້ຮືບໍ່ຈັກ.
ເອີ <laughs> ຢ້ານຄິດຮອດກັນດຶກເມືອອີກເນາະ ເນາະ ມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ວ່າຊັ້ນ.
ເຈົ້າຊິມາເລີຍ.
ເອີ ທັງເທື່ອວ່ານ້ອຍກໍຊິໄດ້ມາ ທັງເທື່ອ
ດຽວຈຶ່ງມາໃໝ່.
ແມ່ນ ເພາະວ່າພີ່ຕໍ່ກໍຍັງຊິມາ
ໄດ້ມາໃໝ່ນະຄະ.
ທີແລກກໍວ່າຢູ່ຖ້າພີ່ຕໍ່ຫັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍ FC ເນາະ ເພິ່ນຍັງໄປເດັ່ນເມືອງໂຂງຢູ່ ກໍເລີຍວ່າ ເອີ
ເລີຍລ່ຳເລີຍເລີຍ
ເລີຍລ່ຳເລີຍເລີຍ
ເອີຍ ລົງໄປ.
ເຮົາກໍກະເທີນໄດ້ມາເນາະ ແວ່ຫຼາຍບ່ອນຈັ່ງຊີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ກະເທີນໄດ້ມາ ກໍຈະໄປແວ່ຫຼາຍບ່ອນ ທຳມະດາ.
ເນາະ ໄປ ຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວພໍ້ກັນພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອເຄ
ເດີນທາງປອດໄພ
ເດີນທາງປອດໄພ.
ໂອ້ຍ
ໂຊກດີ
ໂຊກດີ ຂອບໃຈຫຼາຍ
ສະບາຍດີ
ບາຍບາຍ.
ช่องบ่าวหน่อยเจ้าค่ะ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ທີ່ວ່າຈະມີຕັດມາດຽວນີ້.
ຕັດພາບມາຮອດບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກັບອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເນາະ. ຊື້ອັນນັ້ນ
ຊື້ປີ້ງໄກ່
ປີ້ງໄກ່ມາ ປີ້ງໜຶ່ງ ປີ້ງໄກ່ນາປົງ.
ກິນແຈ່ວສາວດອຍແຊບຫຼາຍ.
ແຊບຢູ່ບໍ່ແມ່?
ແຊບ
ແຊບ ຄືຊົ່ວໄກ່
ຄືຊົ່ວໄກ່
ນີ້ຄືຊົ່ວໄກ່
ມັນຫອມ
ຫອມຂີງ ແຕ່ວ່າຫອມຂີງ
ເປັນແຈ່ວບອງ.
ເອີ ຄືຊົ່ວໄກ່
ແຊບ
ແຈ່ວບອງ ເຮັດສຸດສີມືເລີຍ. ຕັ້ງໃຈເຮັດ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ແລ້ວກໍ
ເຮັດຍາກເຕີບເດ້
ເພື່ອຊິໄດ້ເອົາໄດ້
ເພື່ອຊິປີ້ງນັ້ນ ປີ້ງຂີງບໍ່ ປີ້ງຂີງ ປີ້ງຫຍັງ
ບໍ່
ແມ່ນ
ແຊບ ແຊບຫຼາຍ ຂອບໃຈຫຼາຍ
ໆ. ຄາບນີ້ເຮົາກໍກິນຕຳບັກຖົ່ວ ປີ້ງໄກ່ນາປົງເນາະ ແຈ່ວສາວດອຍ. ໄປ ຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍແຫຼະ ກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຄອບຄົວເຈ້ອຳມາລາທີ່ຕ້ອນຮັບ ແລ້ວກະເຮັດແນວມາຝາກເນາະ ແຈ່ວ
ກໍໄດ້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ.
ໄປ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ຮອດບ້ານຮອດເຮືອນແລ້ວ ກຳລັງຮອດ ພໍດີຮອດອັນ 5 ໂມງ
ພໍດີຄ່ຳ
ພໍດີ 5 ໂມງນີ້ແຫຼະ ພໍດີຄ່ຳເນາະ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ.